เห็ดกอใหญ่จ้า
เห็นแต่ขา
เห็ดกอจ้า
จักดอกอยู่นี่
อุ้ย จ้าเห็นสองจูมจ้ามองนี้
เอาลงมาลุ่มๆบานนี้
เห็ดระโงกเหลืองจ้า
ครับลักษณะดอกหน่อยเพิ่นนะครับ เหลือหลายครับแต่ว่าถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆ
อีกสองดอกนะจ้ะ นี่จ้ะ
ยาวต่อยาวต่อ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่พวกเขามารับชมทั่วโลกครับ วันนี้ก็พอครับบานวินกับน้องหนึ่งสองคนครับวันนี้ ในเช้าวันที่แรกหนึ่งวันนี้
มื้อนี้วันอังคารเนาะจ้าวันที่26เดือนกรกฎาคม2565จ้า
อากาศวันนี้ก็ฝนตกครับ
<laughs>
ฝนตกแต่เช้าตอนนี้ก็ซาแล้วครับจังว่าได้เข้ามาสายๆเนาะตอนนี้ก็เกือบ2
จ้า
โมงกว่าแล้วเนาะ
จ้าเกือบ2 โมงแล้วจ้าพี่น้อง
มาพิกัดใดมื้อนี้
มื้อนี้ก็มาน้องจองห้องให้ห้องเฮาคือเก่านี่ละจ้า
ครับอยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่ครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาเห็ดกอกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
กอใหญ่เห็นแล้วบ่
ใหญ่บักงามเลยวิน
หลังจากลุยเขามาหลายมือเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เมื่อวานน้องหนึ่งก็ไปส่งเห็ดครับ ตากระสีอมแดงเห็ดเป็นดอกแดงๆเริ่มแหลกกระตาไม้เนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง
จ้า
เอามาสองอยู่ครับ
เห็ดกอใหญ่อีกจ้า เห็ดผึ่งไข่จ้าบัดนี้
ยังอีกบ่
แข็งอยู่จ้า จ้า
แล้วก็
เห็ดกอใหญ่จ้าดอกงามๆอยู่ได้จ้ามันแข็งดีอยู่เนาะจ้าพี่น้องถึงว่าบานก็ได้
ป่นกระแสบ
แม่นจ้า
ต่อมาก็
เอาเห็ดหน้าแหลเนาะจ้า
เห็นแต่ขา
เอาเห็ดกอจ้า
จักดอกอยู่นี่
อุ้ย มีหอดน้ำเตยวิน หลายดอกอยู่เนาะจ้าสี่ดอกอยู่จ้า นี่จ้าดอกน้อยๆเพิ่นก็มี โอ้ยรุดมือน้องหนึ่งนะเดี๋ยวหนึ่งสิเอาเด้อ
ก็แดงแกงหวานหวาน
นี่จ้า เห็ดพอแล้วจะมาเอาเห็ดหน้าแหล่จ้า
หน้าแลหน่อยวะ หน้าแลหน่อยมันว่ามึง
หน้าแหล่ใหญ่แหละไอ้วินนี่หลังสิเป็นจังซี่
เอาวางกระตาถาเฮ็ดยังมัน
เห็ดกอแดงจ้า นี่ตัวนี้แฝดเลยจ้า กอแดงแกงหวานๆนี่จ้า
เนาะกอแดงเลยก็
เอาเห็ดผึ้งไข่งามๆจ้า เอาเห็ดละโงกขาวไอ้วิน
ยืนเฝ้าเห็ดละโงกเลยครับน้องหนึ่ง
จูมหนึ่ง <laughs> นี่จ้า โอ้ยเห็ดละโงกดอกแรกเลยจ้ามื้อนี้
เปียมาใส่ก็เอาใส่กับเห็ดดินนั่นแหละ
จ้า
เห็ดเผิงจึงใส่ตาพี่ ย่างไปหารถไป ออกจากไม้นี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ย่างไปหารถพุ่นละครับ รถจอดอยู่นะครับเนาะ ไปไม้ใหม่กันต่อครับ จอดแวะข้างทางมาเรื่อยๆ
เอาเห็ดหน้าแหลเนาะจ้า หน้าแหลแล้วก็มาเอาจุ่มเห็ดกอใหญ่จ้า เอาเห็ดกออ้าวจ้า
รสชาติเดียวกันกับกอใหญ่ได้นี่เนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ้งไข่จ้า เห็ดผึ้งนี่เอ้า <laughs> ตัดบ่ถือทาง เห็ดผึ้งนี่ก็เริ่มดอกใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเห็ดลังแหล่ออกเนาะจ้ะพี่น้องคันเห็ดลังแหล่ออกแต่เก่าก็เห็ดสิเริ่มยุบเนาะจ้ะ เอาเห็ดผึ้งดำจ้า เอาเห็ดกอใหญ่จ้า จูมเพิ่นเนาะจ้ะ เอาเห็ดกอใหญ่จ้า เอาเห็ดกอใหญ่ดอกจุ่มๆจ้าขาอ้วนๆเลยจ้ะ ตัวนี้เห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะ
เดี๋ยวเอาแต่ดอกงามๆเลยน้องหนึ่ง
จ้า เอาเห็ดละโงกสมจ้า
แม่นบ่
แม่นไอ้วินน้องหนึ่งเห็นบานเพิ่นอยู่
สองไข่
แม่นอยู่ดีบานเพิ่น
โอ้เป็นบานไว้เนาะ ไปหันละ
เอาเห็ดกอใหญ่จ้า งามๆคือเก่าจ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า
อยู่
ไอ้วินแม่นจ้า
ใช่เนี่ย
ที่นี่ก็จะพูด
ลักษณะการเกิด หุ่มบกก็เกิดได้เนาะเห็ดกอนี่
จ้า
เกิดนำกัน อยู่นำกันกับป่ากอครับใช้อีกหนึ่ง
พี่วิน
ย่างเลยครับช็อตนี้ นี่ครับ นี่ต้นกอนะครับ นี่ลักษณะใบเพิ่น
เอาเห็ดกอใหญ่จ้า โอ้ยดอกนี่เป็นอีหยังวะ เบิ่งนี่ขาเพิ่น เอาเห็ดนาเลยเนาะจ้า เอาเห็ดกอจ้าบัดนี้ นาเลยดอกงามๆจ้า เอาเห็ดหน้าแล่อีกจ้างามๆเลยจ้าจูมเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ขาอ้วนดีแฮะ เอาจูมเห็ดหน้าแล่จ้า เอาเห็ดกอใหญ่จุ่มๆงามจ้า เอาเห็ดกอดอกงามๆจ้า อุ้ยขา คนน่ะ
มันไปบ่ถาเลยเฮ็ดหยังล่ะมันอยู่หั่น
เห็ดละโงกจ้า
ยังงกเหลืองบ่
จ้าเห็นสองจูมจ้ามองนี้ ในดินทรายเนาะจ้ะขี้ดินหลายๆเนี่ย เฮ็ดองค์นกน้อยจ้ะงามแห้งก่อนนี่
รสชาติเป็นไงน้องหนึ่ง
แซ่บคือกันจ้า จูมเฮ็ดกอใหญ่จ้า เอาเฮ็ดผึ้งไข่จ้า
ตาเห็ดเผิง อันนั้นตาเห็ดดิน
เฮ็ดผึ้งไข่จ้า ตัวนี้ดอกใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะ พี่วินจุ่มเพิ่น จ้างามๆเลยจ้าหนึ่งคู่จ้ะ เห็ดผึ้งไข่อีกจ้า
หนึ่ง
จ้า เอาอีกจ้าเห็ดผึ้งไข่อีกจ้า
ดอกนี้คืองาม ลักษณะการเกิดที่บ่ทันได้แตะต้องนั่นหนึ่ง
จ้า เอาเห็ดผึ้งไข่อีกจ้า ว้าตัวนี้เป็นคู่เลยจ้า เอาเห็น ตรงนึงบ่เห็นได้ดอกนี่
สวยๆ
ตัวนี้งามๆเลยจ้า
ข้างทาง
<laughs>
ย้ายเลยวันหนึ่ง
จ้าเห็ดผึ้งไข่งามๆเนาะจ้า
ออกจากข้างทางเข้ามาในป่า
โอ้หลายดอกอยู่
เนี่ยเจ้านี้
นี่เด้พี่ด้วย
เปล่า แดงนาก็เกิดน้ำกันบ้าน กอแดงมันหันแดงนา
จ้า
ดอกเห็ดกอแดงนี่สินาก็แดงนาครับ
แม่นจ้ะ
ดอกใหญ่กว่า
เห็ดผึ้งไข่จุ่มๆอีกจ้า
นี่ก็งาม
เห็ดกอใหญ่จ้าบัดนี้ ยังอีกอยู่จ้า เก็บน้ำหนองหนึ่งเด้อจ้า
ยังอีกบ่
ยังจ้า จ้าอุ้ยกกใหม่ ยังอีกจ้ายังอีก จ้า หลายดอกเนาะไอ้วินนมนี่เนาะ
แดดออกแล้วเนาะใครอยู่แดดออก
จ้า
เตรียมจ่องเตรียมยังมาอย่างดีครับ เก็บรัวๆเลยเห็ดกอห่ม
<laughs> พี่ไอ้วิน
ครับดอกให้เสียเวลา
<laughs>
เก็บอย่างเดียว ฟังอยู่ป่านน้องยังเห็นอยู่ ยังอีกอยู่วะ
ยังอีกอยู่จ้า
ใช่ละ
พี่เด้ไอ้วิน นี่จ้า
หมดจอเพิ่นเนาะ
จ้าจุ่มงามเพิ่นจ้า เห็ดกอใหญ่จ้า เอา
อีกแล้วน้องหนึ่งสี่มา
ดีอยู่กอใหญ่ไอ้วิน
โอ้ยผ่านตัว
พูนสีเพิ่น เห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งไข่จ้า นี่จ้า น้ำมาไอ้วินน้ำมา อีก พูนดีพูน
ใช่เลย
พูนขาวๆ
มาพี่เลยนี่ได้บ่
อุ้ยแข็งดีไอ้วิน
โอ้ยบ่ได้ดอกเนี่ยท้องมึงนี่
บ่
อยู่ได้อยู่
แข็งอยู่ได
บ่
แม่น
ให้ผู้เฒ่าแกง
ตัวนี้จุ่มเพิ่น อีกจ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า
ไข่แล้วก็ยาว
เห็ดกอใหญ่จ้าหนึ่งคู่
สีแดงสดใส หนึ่งเอาอีกข้างทางเลยตัวนี้ หลายจะเฮ็ดข้างทางเนาะมื้อนี้
จ้า
เฮ็ดก็แล้วก็
ไข่เห็ดละโงกเนาะจ้า
เหลืองหรือขาว
เดี๋ยวมาให้เบิ่งก่อน เหลืองไอ้วินเห็ดละโงกอีกจ้าไข่จ้า
ตัวนี้ละโงกเหลืองเนาะ
จ้า
เหลืองอีหลีเลยครับตัวนี้บ่แม่นสีส้ม ไข่เห็ดละโงกเลยละ
เอาจูมเห็ดกอจ้ะ อีกจูมนึงจ้ะ อีกจูมเห็ดกอใหญ่จ้ะ
ลักษณะดอกตูม เห็ดกอครับ
เอาเห็ดกอใหญ่อีกจ้า
นี่ดอกเต็มที่เพิ่น ดอกมันเต็มที่เนาะ
จ้า
ตูมเกิดนำกันเลยบาดนี้
เอาเห็ดนาเลยจ้า
มีทุกรุ่นอยู่นี่บานจุ่มนี่
จ้า
เอาตูมก่อน บานแข็งๆ เครื่องดอก
<laughs> มีหลายรุ่นหลายขนาดเนาะ
แม่น ย้ายไปเรื่อยๆ
งามที่จ้าก็มี
น้องหนึ่งสิพาไปใส่บ้าน
ไปเบิ่งพระลานก่อนนะจ้ะ สิมีเห็ดหยังแหน่
พาออก จากพระลานนี่นะครับบ้าน พาพ่อเห็ดระโงกเห็ดหน้าแหลเนาะ
จ้า
นะครับ ก็มาป่าพระลานเห็นแล้วบ่น้องหนึ่ง
เห็นเห็ดลังเหลียที่ชมพูจ้ะ นี่จ้าลักษณะเพิ่นมาจ้ะ
จุ่มหน่อยเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า เห็ดหน้าแหลสีชมพูอีกจ้า
เอาลงมาลุ่มๆบานนี้
เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ <laughs> ตีลังกาเลย
เห็ดแป้งเก็บไม่ใช่แล้วน้องหนึ่ง
โอ้ยเก็บมาแต่เทิงๆพุ่นไอ้วิน
ออกไปพระลานบ่มีเห็ดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า มาขอในดงคือเก่าจ้ะ
มาเอาเห็ดหยังบาน
เห็ดกอใหญ่จ้ะ จ้าจูงงามเพิ่นเนาะจ้ะ
เห็ดกอใหญ่แต่ดอกน้อย
เอาเห็ดผึ้งไข่จ้า เห็ดผึ้งเหลี่ยจ้ะ จ้า โอ้ยหมาเพิ่นก็มาหาเห็ดคือกัน <laughs> น้ำมันน้ำเจ้าของมา
มาหลงบ่
จ้าเห็ดนาแดเนาะจ้ะ
ตัวนี้นาแลน้อยเนาะ
จ้า
ในดงครับ
จ้าเห็ดหน้าแร่จ้ะ แข็งดีขนาดได้จ้ะ สวยๆงามๆ จูมเพิ่นจ้า
ขึ้นบ่น้องหนึ่ง เห็ด
สีเงินแน่อยู่เด้อจ้ะถ้าแกงแต่เพิ่นเนาะจ้ะ
เอาไปแกงรวมกันหลายๆเห็ดเนาะ
จ้า จ้าแต่ว่าผู้ลางคนก็บ่ว่าบ่หึ่นเนาะจ้ะ
หรือบางเทื่อก็เอาไปหนึ่งหนึ่งนี่บ่หึ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าน้ำเพิ่นออกครับ
นี่จ้า
แกงรวมหลายๆเห็ดใส่ใบออกแบบลงไปอีตูลงไปครับสดโกกๆเลย
จูมเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ถือ
ท่านเห็นเจ้าของบ่
จูมงามๆอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
นี่ครับ
จ้า
ครับลักษณะดอกหน่อยเพิ่นนะครับ เหลือหลายครับแต่ว่าถ่ายให้เบิ่งขาวๆนะครับผมจะปิดไว้นะครับ เห็ดหน้าแลดอกหน่อยเพิ่นครับ เอาได้นะน้องหนึ่ง
จ้า
ลางเทื่อก็เป็นล่าขมหึ่นแห้งแน่นอน
จ้า อีกเนาะจ้ะ
ทำนี้พอดีครับ หลังเริ่มเขียวแล้ว
จ้ายังงามๆอยู่ พี่วิน
ลักษณะดอกหมูเพิ่นนะครับเนาะ ขมหื่นครับเป็นอันตรายนำนะครับ
เอาได้เนาะจ้ะตัวนี้ ดอกงามๆแข็งๆเพิ่นจ้ะ เสียวิน
ใส่อีกหนึ่ง
ขาเพิ่นที่ดอกนึงอยู่กลางทาง นี่ดีจ้า บู๊ขาเพิ่น
ใส่อีกเนี่ย
บู๊วิน
นี่ใช่ละ โอ้นี่วะ
<laughs> สื่อสารกันบ่ฮู้แล้วเด้อบัดนี้เด้อ พี่เด้ดอกนึง ดีจ้า เก็บเรื่อยๆเด้อเนาะจ้าเนาะ ดีเนาะจ้ะ เป็นกอบเป็นกำคือกันมานี่
หากันหนึ่งหนึ่ง
งามเลยจ้า
ยาวต่อยาวต่อ ใหญ่ก็กระดุมอยู่ได้นี่เนาะ
จ้า จ้า จ้าเอาอีกจ้ะ หัวขาวเลยบ่
ให้อีกละ
นี่อีกแล้ว
ดอกหนึ่งหนึ่งยาน
3-4 ดอกอยู่ไอ้วิน
ถึงเห็นบ่แม่นนี่เนาะ
บ่แม่น <laughs> จูมเพิ่นเนาะจ้ะ ตัวนี้กำลังงามจ้ะ อีก2 ดอกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ งามจ้า
หนึ่งเก็บอยู่พุ่นแล้วครับ จังเบิ่งกันอีก เห็นลายบ่หนึ่งหนึ่ง
เพิ่นใดไอ้วินเพิ่นหมู่นำหลายอยู่
อ่ะเลือกเบิ่ง
เฮ็ดหน้าแดงอีกเนาะจ้ะ จ้ะ พี่วิน2 ดอก จ้า
ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง 45แล้ว งูออกมาหอดทางโนนทองแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
มาสรุปเห็ดกันครับบาน
นี่แหละจ้ะพี่น้องเห็ดกอเห็ดนาแหลเฮาเนาะจ้ะเป็นพวกเห็ดดอกเฮาจ้ะ
เห็ดละโงกก็มีอยู่หลายเติบอยู่
แม่น จ้า
ประมาณขีดอยู่เนาะ
จ้า ตัวนี้ก็เห็ดผึ่งเฮาเนาะจ้ะ
เพิ่งส่วนมากเป็นเพิ่งไข่นั่นล่ะนี่ครับ
จ้า
คือเพิ่งเครื่องตา เห็ดดอกซุ่มนี่เต็มตาเนาะ
จ้าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง
หน้าแลก็ดอกยังงามๆเป็นกระดุมกระลายอยู่ครับคือผมถ่ายเบิ่งพ่อพี่น้อง
จ้า ออกมาก็สวยๆเนาะจ้ะ
ครับคันอยากมาก็มาได้ครับ พิกัดที่มาก็คือ
นี่ละจ้ามาน้องจองแล้วก็โค้งมาทางโนนทองเนาะจ้ะเนาะก็อยู่ในภายในคุ้มน้องแปนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะหมู่3ตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาคือเก่านี่ละจ้ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอน์วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดหยังสิออกในแต่ละมื้อเนาะจ้ะพอพี่น้องสิได้เข้ามาเก็บเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปการเก็บเห็ดในวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2565 นี่ก็สิได้อำลาพาจากกัน ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนน้องหนึ่งก็หาเลาะหาใบออบแอบอยู่เพิ่นนะครับเนาะ ก่อนจากกันนะครับก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่โชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองครับ อย่ามีโรคภัยมากำกายครับสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ